อาจารย์ไพศาลคนระลึกชาติเปิดนิมิตช่วยเมฆวินัยป่วยโรคทุกข์ทรมานยาวนาน เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาหนุ่มคงกระพันได้มาเปิดใจเล่าเรื่องเหลือเชื่อ นิมิตสื่อสารสวรรค์นรกในรายการแฉโดยช่วงหนึ่งได้พูดถึงอาการป่วยของเมฆวินัยไกรบุตร เพื่อนรักว่าตนได้ขอร้องอาจารย์ไพศาลแสนชัยคนระลึกชาติให้ช่วยหน่อยอาจารย์บอกเร็วเลย วันพระนี้อาจารย์จะเข้านิมิตลักษณะป่วยหนักแบบเมฆต้องเข้านิมิตวันพระ ก็เป็นห่วงเพราะตัวเมฆเป็นอิสลามไม่รู้จะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า แล้วตอนไม่สบายมีคนพยายามช่วยเขาด้วยแพทย์ทางเลือกมากมาย เขาเคยพยายามจะใช้แพทย์ทางเลือกแล้วสุดท้ายทรุดหนักเขาก็กลัวก็บอกพี่เมฆว่า อันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้นพี่เมฆก็ควรจะลอง หนุ่มคงกระพันได้ถามอาจารย์ไพศาลว่าเพื่อนสนิทเมฆวินัยไกรบุตรเป็นอะไร อยู่ๆก็ป่วยด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้ตุ่มขึ้นเต็มตัวทุกทรมานมากรักษาไม่หายสักที3 ปีแล้ว โดยทางอาจารย์ไพศาลได้ให้เมฆวินัยไกรบุตรไปไหว้พระ5 วัด แล้วส่งรูปไปให้อาจารย์นิมิตว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรคที่ทุกข์ทรมานยาวนานต้องแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ซึ่งต่อมาพบว่าเมฆวินัยโพสต์คลิปนั่งรถเข็นโดยมีแม่และภรรยาเข็นมาพร้อมบอกว่าได้ติดต่อ อาจารย์ไพศาลแล้วอาจารย์ให้ไปกราบพระ5 วัดรอบๆกรุงเทพมหานครขอบคุณอาจารย์ไพศาลขอบคุณพี่หนุ่มมาก ถ้าเดือนหน้าไหว้พระ5 วัดแล้วอาจารย์ทำให้ผมเดินได้วิ่งได้ผมจะไปกราบที่ลำพูน